สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำมาการองนะคะรสชาเขียวนะคะ รวมถึงบัตเตอร์ครีมรสชาเขียวด้วยนะคะ วันนี้มีส่วนประกอบไม่เยอะเลยนะคะทำได้ง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำเอาผงชาเขียวนะคะ มาผสมกับนมสดจืดก่อนนะคะ คนผสมให้เข้ากัน นมสดจืดไม่จำเป็นต้องร้อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผงชาเขียวเนี่ยเขาสามารถที่จะละลายได้ดีในน้ำเย็นนะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับบัตเตอร์ครีมกันนะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมนะคะแอนใช้วานิลาบัตเตอร์ครีมที่ใช้เป็นไส้มาการองรสวานิลานั่นเองนะคะนำตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็น base นะคะ แล้วก็ผสมผงรสชาติต่างๆได้เลยนะ อย่างถ้าใครอยากได้รสสตรอเบอรี่ก็เอาบัตเตอร์ครีมสูตรนั้นเนี่ยผสมผงสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะบลูเบอรี่ก็ผสมผงบลูเบอรี่อะไรแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนั้นเนี่ยเป็น base ได้เลย พอได้ก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมกับบัตเตอร์ครีมกันค่ะ เอาละตอนนี้นะคะแอนก็จะมาตีส่วนนี้ให้เข้ากันนะ โอเค ง่ายมาก แค่ตีตัวบัตเตอร์ครีมเก็บเอาไว้นะคะ ก็สามารถที่จะผสมไส้มาการองรสชาติต่างๆได้เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสชาเขียวนะ สำหรับใครอยากได้รสโกโก้ก็นำผงโกโก้นะคะ ผสมกับ นมสดจืดนะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตีผสมกับเนี่ย ส่วนของบัตเตอร์ครีมนะคะ ก็ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ตีอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาเข้ากันดี ทำในส่วนของบัตเตอร์ครีมรสชาเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอ็นก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนเลยค่ะ รอบีบไส้ในขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ มาตีเมอแรงกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากการนำไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มตีให้เป็นโฟมก่อน เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆโรยน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตอนนี้แอนใช้สปีดกลางค่อนไปทางสูงนะคะ ยังไม่ได้ตีแรงนะ ก็จะเน้นให้น้ำตาลเนี่ยเขาละลายนะคะ กับไข่ขาวให้ดีก่อน ก็ทยอยใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตีให้แรงขึ้นนะ เราจะตีจนกว่าเมอแรงเนี่ยเขาจะตั้งยอดแข็งนะคะ โอเค ได้ยอดแข็งประมาณนี้แล้วนะคุณผู้ชมนี่นะคะ เขาก็จะตั้งยอดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปผสมกับส่วนของของแห้งกันเลย เอาละปาดชามผสมสักหน่อยนะคะ โอเค ได้แบบนี้นะคะ แอนจะร่อนส่วนของแห้งลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะ แล้วก็มีอัลมอนด์ป่นนะคะ จริงๆเนี่ยผงชาเขียวสามารถผสมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าแอนอยากจะให้เขามี ลวดลายนะคะที่ฝามาการองสักนิดนึงนะคะ ก็จะให้เขาแบบขาวๆเขียวๆนะ เพราะฉะนั้น จะไม่ได้ผสมให้เขาแบบเข้ากันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครชอบแบบไหน ร่อนส่วนผสมของแห้งลงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ แอนก็จะปาดส่วนผสมเนี่ยเข้ากับขอบโถนะคะ แบบนี้ จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาใกล้จะได้ที่นะ ถึงจะ นำเอาชาเขียวนะคะ ลงไปผสมส่วนหนึ่ง เอาล่ะคุณผู้ชมส่วนนี้ใกล้จะได้ที่นะคะ เอ็นยกไม้พายขึ้นมาแล้วเขาไหลลงเกือบจะต่อเนื่องแล้วนะ เอ็นก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งประมาณเกือบครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้เนี่ยไปผสมกับ ผงชาเขียวกันนะคะ ส่วนนี้ก็ปาดเอาจนกว่าจะได้ที่ค่ะ ส่วนนี้ได้แล้วนะคุณผู้ชม นี่นะคะ ไหลลงไปเป็นริบบิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ พักส่วนนี้เอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปผสมส่วนที่เราจะผสมผงชาเขียวกันนะคะ เอาล่ะ มาถึงส่วนที่เราแบ่งเอาไว้นะคะ ตอนนี้แอนก็จะนำเอาผงชาเขียวนะคะโรยลงไป เสร็จแล้วก็จะเริ่มผสมให้เข้ากันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสม เอ่อ ที่แอนนำมาผสมกับผงชาเขียวนะคะ ก็เริ่มนี่ตกลงไปเป็นริบบิ้นแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีความมันเงาแล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคุณผู้ชม เดนจะนำไปใส่ในถุงบีบเลยนะคะ วันนี้ใช้หัวบีบกลมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มบีบลงถาดอบกันเลยค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะนำเข้าเตาอบกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันนะคะ ดีงามดีงามทุกตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะรอพักน้องให้เย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วเราไปบีบไส้กันค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียม เอ็นก็เตรียมใส่ถุงบีบแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เอ็นจะใช้หัวบีบแบบนี้ ไม่แน่ใจเบอร์เหมือนกันอะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าแบบนี้อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ น่าทานมาก คุณผู้ชมดู น่ากินมากแบบแบบสุด แล้วก็ประกบลงไปปึ๊บ อื้อหือ สุดจริง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องมาการองรสชาเขียวนะคุณผู้ชมน้องออกมาแบบดีงามมากๆนะคะนี่นะคะ ไปลองทำตามดูกันได้นะคะสำหรับสูตรนี้ทำไม่ยากเลยไม่ต้องพักหน้าด้วยนะคะแล้วก็มีสูตรของเอ่อบัตเตอร์ครีมนะคะรสชาเขียวนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้ด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะวันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ